สวัสดีครับ คุณกำลังรับชมเรื่องราวข่าวสารตลาดทองกับสถานีทองคำ ในช่วงเช้าของวันอังคารที่ สิบแปด กันยายนนี้ ราคาเมื่อคืนจะไปให้ได้นะครับ ขอเกริ่นก่อนเข้าเรื่องนิดนึงแล้วกัน จะไปให้ได้แต่ไปไม่ได้ ถอยลงมาถอยลึกซะด้วย ถอยหลุด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แหม เดี๋ยวนี้คุยกันนี่ สองพันห้าร้อย กว่านะ จะไป สองพันหกร้อย ซะแล้ว หล่นลงมาถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ยื้ออยู่สักพักแล้วสะบัดราคาขึ้น ในขณะนี้ก็ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ กว่า ในเช้านี้ เราจะมีมุมมองดูยังไงว่ามันมีโอกาสจะไปต่อหรือเปล่า เข้าเรื่องเลยแล้วกัน <coughs> กองทุน เอส พี ดี อาร์ ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ คงทองเท่าเดิมที่ แปดร้อยเจ็ดสิบสองจุดสองสาม ตัน อันนี้เป็นราคาปิด เมื่อ เมื่อตอนช่วงตีสี่กว่านะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เช้านี้ขยับสูงกว่านะครับ ตอนนี้ก็จะแปดโมงแล้วพี่ อีกไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ยังพอมีเวลาเล่าข่าวพี่ฟังได้นิดนึง ในส่วนของ การประกาศตัวเลขเศรษฐกิจคืนนี้ โอ้โห ดุเดือดเลยนะครับ ตั้งแต่ทุ่มครึ่ง ในส่วนของอะไรที่มันเกี่ยวกับพวกตัวเลขบ้าน อย่าง building permit เป็นใบอนุญาตการก่อสร้างนะครับ ตัวเลขเดิม หนึ่งจุดสี่ million คาดการเอาคาดการเพิ่มนี่ หนึ่งจุดสี่หนึ่ง million จริงๆ คาดการส่งผลลบนะเนี่ย ไม่น่าจะทรงตัวนะ ถ้าปรับเพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าใบอนุญาต ลองนึกภาพตามครับนะ ถ้าใบอนุญาตการก่อสร้างปรับเพิ่มถูกไหมครับ สิ่งที่จะตามมาคือ การสินค้าคงทนจะถูกซื้อ เหล็กปูนอะไรหนักๆครับ จะถูกซื้อ การจ้างงานจะตามมา ถูกไหม อย่างเงี้ย ไม่ดีนะ ส่งผลลบนะครับ แสดงว่าเศรษฐกิจมันกำลังจะดีขึ้น นะครับ Housing Start การเริ่มสร้างบ้านตัวเลขเดิม หนึ่งจุดสองสี่ million คาดการณ์ว่าจะออกมาระดับ หนึ่งจุดสามหนึ่ง million เนี่ย คาดการณ์ส่งผลลบเช่นกัน อันนี้ไม่น่าทรงตัวนะ น่าจะลบมากกว่านะครับ จากทุ่มครึ่งกระโดดมา สามทุ่มครึ่งเลย และน่าจะเป็นตัวเลขตัวสุดท้ายของการประกาศคืนนี้ นั่นคือ Crude Oil Inventory หรือสต็อกน้ำมันดิบนะครับ ตัวเลขเดิม ศูนย์จุดแปด million คาดการณ์ว่าจะออกมาระดับ ติดลบ ศูนย์จุดสอง million อย่างเงี้ย คาดการณ์ส่งผลบวกต่อทอง น้ำมัน อันนี้ขออนุญาตเล่าข่าวเรื่องน้ำมันนิดนึงนะครับ เราจะเห็นว่าน้ำมันก่อนหน้านะ เคยอยู่ที่ระดับ โอ้โห แปดสิบ แปดสิบ ปลายเลยนะครับ เดี๋ยวก็จะมีการเพิ่มกำลังการผลิต เดี๋ยวก็จะมีการโน่นนี่นโยบายออกมาจาก โอเปก โอเปก พัดนะครับ ก็ลดลงมาเหลืออยู่เอาต่ำเลยแล้วกัน เกือบหลุด หกสิบ เหรียญต่อบาร์เรลพี่คิดดู แต่ แปดสิบ ปลายนะ เล่นตั้ง หกสิบ ต้นเลย ในขณะนี้ตอนนี้ปรับตัวขึ้นมาแล้วนะครับ ฉะนั้นเวลา ทุกสินทรัพย์อะที่ผมตั้งใจจะสื่อคือมันไม่มีอะไรขึ้นอย่างเดียว เวลาที่คนมันเชื่อว่ามันน่าจะไปจากแปดสิบกว่ายังไงปีนี้ต้องไปร้อยหนึ่งสงครามก็มีนู่นนี่ โอ้โหฟาดตะหกสิบต้นเลย หน้าหงายหน้าเงิบกันเป็นแถวๆ คือมันขาดทุนนะถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับประเด็นคือเวลาที่อะไรที่มันหล่นลงมาต่ำ เกินความจริงมากๆแป๊บเดียวมันจะกลับเข้ามา สู่ที่ที่ควรจะอยู่ครับนั่นคือตอนนี้เจ็ดสิบกว่านะครับ คราวนี้พอหมดเรื่องตัวเลขไปแล้วก็จะเป็นสิ่งที่ทางโลกเขาคาดหวังตั้งหน้าตั้งตารอคอยนั่นคือ เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือการประชุมนโยบายการเงินของเฟดและจะมีการแถลงเรื่องเนี่ยครับ Federal Fund Rate ตัวเลขที่ ห้าจุดห้า basis point เขาคาดนะคาดว่าน่าจะปรับลดลงมาที่ ศูนย์จุดสองห้า basis point จะมา คงที่ ห้าจุดสองห้า basis point เนี่ย ถ้า เป็นความเห็นส่วนตัวนะครับถ้ามองในมุมนี้นะมองว่าคาดคาดว่าน่าจะส่งผลบวกต่อทอง เพียงแต่ว่า ในก่อนหน้าเนี่ยในช่วงนี้ครับ สัปดาห์ที่แล้วยังคาด ศูนย์จุดสองห้า basis point อยู่ๆค่าสัปดาห์นี้เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ขอเล่าข่าวเดิมจากเมื่อช่วงบ่ายเมื่อวานให้ฟังนิดนึง ก็ในเมื่อเงินเฟ้อเอ๊ะดูเวลาก่อน ในเมื่อเงินเฟ้อเนี่ยเคยอยู่แบบโอ้โห หกเปอร์เซ็นต์ กว่าอะไรนู่นแล้วก็ปรับลดลงมาหลุด สามเปอร์เซ็นต์ เข้ามาที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ จำกันได้ใช่ไหมครับ พอหลุด สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เกิดขึ้นเลยคือทางยุโรปปรับลดอัตราดอกเบี้ยก่อนแล้วไม่ไหวแล้วเว้ยนะครับปรับเลยพอปรับลดอัตราดอกเบี้ยปุ๊บหุ้นเขาก็ดีขึ้น แต่ว่าเฟดเขามองว่าถ้ายังไม่ ไม่สามารถเข้าสู่ สองเปอร์เซ็นต์ หรือมีแนวโน้มที่จะ เข้าสู่ สองเปอร์เซ็นต์ จริงๆเขาก็จะยังไม่ปรับ ก็เรื่อยอีเรื่อยอีเปื่อยมานี่ คราวนี้ก็จาก สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เงินเฟ้อนะครับวิ่งลงมาถึง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ใน รอบที่ผ่านมา ในการในการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อนะครับเพียงแต่ว่า ในช่วงวันศุกร์ต้นเดือนศุกร์ที่หกกันยาครับ สิ่งที่เกิดขึ้นคือการจ้างงานดันลดเด็กคราวนี้เอาแล้วยังไงวะนี่ การจ้างงานก็ลด นอกจากการจ้างงานลดแล้วตัวเลข ซี พี ไอ เอ้าเงินเฟ้อเพิ่มด้วย แล้วอย่างนี้จะปรับลด ได้เท่าไหร่เออไม่ใช่ว่าจะไม่ปรับลดนะแล้วอย่างนี้จะปรับลดได้เท่าไหร่ เขาก็คาดมาคาดจะปรับลด ศูนย์จุดสองห้า basis point ระดับ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คาดว่าน่าจะปรับ ระดับ ศูนย์จุดห้า basis point ก็คือไม่ตัดทิ้งแต่อยู่ที่ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฉะไหนสัปดาห์นี้สัปดาห์นี้เลยนะเอาแล้ว คาดว่าเฟดน่าจะมีการเล่นยาแรงฉีดยาทะลุขาอะไรเงี้ยครับยาแรงนะ ศูนย์จุดห้า basis point ระดับ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะตอนนี้ ไม่ใช่ไม่ใช่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ประเด็นคือขยี้มากๆนี่ถ้าผิดหวังนี่งานตัวใครตัวมันเลยนะบอกเลย คาดว่าน่าจะใช้ยาแรงลดอยู่ๆกับ เซอร์ไพรส์ปรับก็จริงอ่ะเอาผมให้ปรับด้วย ไม่อยากพูดค้านกระแสสังคมนะว่าแล้วถ้าเกิดไม่ปรับ เอาแค่ปรับน้อยก็งานใหญ่แล้วพี่เอ้ย นะครับ แล้วก็จะมีการประชุมเนาะ เอฟ โอ เอ็ม ซี Statement แล้วก็จะมีการแถลงจากคุณเจอโรม โพเวลประธานเฟดด้วย ประชุมตอนตีหนึ่งแถลงอะไรพวกนี้นะครับตีหนึ่งครึ่งคุณเจอโรม โพเวลแถลง ถ้า ถ้าใครเทรดอยู่นะเอาพูดถึงคนเทรดแล้วกันโอ้พี่นอนดึกชัวร์บอกเลยแล้วมันจะวืดวาดวืดวาด ตั้งสติตั้งแต่แรก ผมเชื่อว่าพี่ๆหลายคนคงเลือกไปเรียบร้อยแล้วว่า หลายคนก็จะมองว่า ยังไงระยะยาวทองก็ดีแต่ผมไม่รู้พี่ถือแท่งหรือถือสปอตเนี่ยถือเลยแล้วกันวะซื้อ แต่พี่เชื่อไหมก็จะมีคนบางกลุ่มที่เชื่อว่าโอ้โหสูงขนาดนี้ให้พี่ซื้อเหรอก็มี มีจริงๆผมได้คุยอยู่ สูงขนาดนี้ถ้าให้ผมซื้อ ยังไงผมก็เซลเจ็บก็เจ็บผมยอมผมทำใจไม่ได้ที่ผมจะมาซื้อทองนิวไฮ มันก็มีคนคิดมุมนี้เด้อ นะ ยังไงต่อเล่าข่าวไหมเพิ่มอีกนิดนึงตลาดหุ้นแล้วกันสรุปเลย ตลาดหุ้น ส่วนใหญ่บวกเกือบหมดทางดาวโจนส์เอ้ยดาวโจนส์ติดลบนี่แต่นิดเดียว เท่าไหร่รู้ไหมพี่ เอ่อ ศูนย์จุด นิดนิดหนึ่งอ่ะก็จำไม่ได้ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์สี่ เปอร์เซ็นต์น้อยไหมน้อยมาก ดาวโจนส์นะครับนอกนั้น เอส แอนด์ พี ห้าร้อย NASDAQ บวกหมดแต่บวกน้อยยุโรปไม่ต้องพูดถึงบวกหมดเลย อย่างเงี้ย ดี เพราะเขาคาดว่ามันน่าจะดีใช่ไหมมันก็บวกหมด น้ำมงน้ำมันปรับขึ้นหมดนะครับน้ำมันนี่ขึ้นมาเหรียญกว่านะปิดที่เจ็ดสิบเอ็ดเหรียญต่อบาร์เรลในตลาด World Texas ประเด็นคือ เนี่ย อะไรที่มันเป็นแบบปกติสถานการณ์ปกติหุ้นขึ้นทองมันจะร่วง มันจะวิ่งสวนกันนะไอ้ที่พี่เห็นหุ้นก็ขึ้นทองก็ขึ้นอันนั้นผิดปกติ แต่ไม่ใช่ว่าไม่มีมีนะไม่ใช่ไม่มีนะครับ ข่าวอะรอการประชุมเนี่ยพี่ไม่ต้องรู้แล้วข่าวอื่นประโยชน์น้อยนะครับอ่ะเข้าเรื่อง จากข่าวสาร Fundamental เราก็มาดูกันว่าแล้วในเชิงตรรกะทางคณิตศาสตร์ล่ะ เมื่อวานสมาคมค้าทองมีการปรับราคาทั้งหมดสิบครั้งเปิดมา สี่หมื่นหกร้อยห้าสิบ ใช้ราคาปิด สี่หมื่นหกร้อย รับซื้อคืน สี่หมื่นห้าร้อย Gold Spot เมื่อวานเปิด สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ใช้ราคาปิด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปดจุดห้า ตอนนี้อยู่ประมาณ สองพันห้าร้อยแปดสิบสอง แปดสิบสาม เอ๊ะใช่ไหมวะ ไม่ถึงเนี่ยเจ็ดสิบกว่าอุ้ยปรับลงนี่ว่า นะครับ ก็ก็มีการปรับลงนะสำหรับสปอตนะครับจากเจ็ดสิบแปดหล่นลงมาอยู่เจ็ดสิบต้นเลยนะครับ แล้ววันนี้จะเปิดหกร้อยหรือต่ำกว่าเป็นความเห็นส่วนตัวด้วยนะ เมื่อกี้เช็คค่าเงินบาทมา เมื่อวาน สามสิบสามจุดสองเจ็ด ใช้ราคาปิด สามสิบสามจุดสองหก วันนี้ สามสิบสาม สามสิบ กว่าตังค์ ถ้าด้วยบาทอ่อนค่าผมว่าไม่ลงนะ ส่วนตัวนะครับ ไอ้ขึ้นหรือเปล่าไม่รู้ แต่ไม่น่าลงนะ spot gold ปรับตัวลงจริงครับ เนี่ยคืออภินิหารของค่าเงินบาทสำหรับทองคำแท่ง ในไหนพูดเรื่องทองคำแท่งแล้ว ผมพูดเลยแล้วกัน ทองคำแท่งแนวต้านนะครับ ถามว่าแถวแถวเนี้ยเนี่ย หกร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยเนี่ยต้านได้ไหมจริงๆอะได้นะพี่ เพียงแต่ว่าเวลาที่มันมีการประกาศอะไรแรงๆพวกเนี้ย โอกาสใช้คำว่าโอกาสแล้วกัน ในการจะขึ้นไประดับ สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย ก็อาจจะไม่ใช่เรื่องยาก ถ้า spot gold ไปนะ แล้วบาทอย่าหลุดเลยนะ สามสิบสาม ไม่งั้นนี่โหมันโอกาสปรับลงก็มี อ่ะ พูดต่อ แล้วถ้าเกิดพี่มีของอยู่ก็พี่จะขายออกเลยดีไหมแถวนี้ ผมขอตอบแบบทองคำแท่งเลยนะ ผมว่าระยะยาว ใช้คำว่าระยะยาวนะ ไม่เอาแบบสาย speculator มามาคิดนะครับ สาย invest และอีกสายนักลงทุน เขาจะซื้อและถือแล้วก็กำไรแล้วค่อยขาย นี่คือสายถือทน เอาง่ายๆ โอกาสที่จะไปถึง สี่หมื่นแปดพันเก้าร้อย มีครับ เพียงแต่ว่าจะฝ่าหรือเปล่า ถ้าฝ่าได้ก็ สี่หมื่นหนึ่งพันสามร้อย ถึง สี่หมื่นหนึ่งพันหกร้อย พี่เลือกเลยครับ พี่เลือกได้เลยครับ ในตอนนั้น พอใจที่ราคาไหนอย่าปิด แล้วถ้าบางคนไม่มีของเลยนะ ผมพูดถึง in case คนไม่มีของอ่ะก๊อฟแล้วถ้าเกิดพี่ขายไปแล้วเนี่ย แล้วพี่จะซื้อราคาไหนได้วะ อย่าซื้อราคาเดิมที่ขายแล้วกัน แค่นี้เลย อย่าซื้อราคาแบบนี้ ถ้าจะหล่นลงมา สี่หมื่นสามร้อย หรือ สี่หมื่น นิดนิดหน่อยหน่อย ถึงว่าไม่รู้นะ หรือหลุด สี่หมื่น ซื้ออย่างเดียว พี่เลือกเลย แต่ไม่ใช่ขาย หกร้อยห้าสิบ หกร้อย เอาเลยแล้วกันวะ เผื่อมันขึ้น อันนี้พี่ทำร้ายตัวเองแล้ว อันนี้ผมตอบพี่ไม่ได้แล้วทั้งนั้นนะ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวแปรทองคำแท่ง อันนี้เป็นค่าเงินบาท ปรับตัวขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้นแล้วถอย ตีเส้นไฮไลท์เช็ค หลุด โชะ ถ้าวัดด้วยทางฟิโบนัชชีหลุด ถ้าตรงนี้เป็นจุดต่ำใช่ไหม จุดต่ำเดิมนะครับ หลุด โซนเนี้ยเขาเรียกว่าโซน เอ่อ false break การปรับตัวลงโซน false break เนี่ย เวลาที่ปรับตัวขึ้น เวลาที่ปรับตัวขึ้นเราจะเรียกว่า irregular มันคือยังไงอะพูดศัพท์ภาษาอังกฤษอีกแล้วก็พี่ยิ่งไม่ค่อยเข้าใจเองอยู่ พูดง่ายๆว่าเวลาที่มันหลุดต่ำกว่าจุดต่ำเดิมเนี่ย เวลาที่หล่นลงมาลึกเท่าไหร่ เวลาดีดกลับมันจะระเบิด ตุ้มขึ้นไปเลย มันจะเป็นอย่างนั้น ส่วนมากเป็นอย่างนั้น ประเด็นพอเราวัดด้วยเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ ตอนนี้มันอยู่ สามสิบสามจุดสามสิบ กว่าตังค์ผมว่ามันจะลงเลย ผมให้ spot ลงด้วยนะ แต่ถ้าบาทอ่อนมันลงยาก ยากอะ แต่ไม่ได้หมายความว่าลงไม่ได้นะ แต่มันจะลงยากเท่านั้นเอง ประเด็นคือค่าเงินบาท มา test แล้วเนี่ย สามสิบสามจุดหนึ่งห้า เมื่อวานเหมือนจะหลุดด้วย แล้วก็ตั้งหลักได้ แล้วก็วิ่งกลับขึ้นมาแบบนี้เนี่ย โอกาสที่จะขึ้นมา สามสิบสี่ บาท มี ไม่ใช่ไม่มี แต่ตราบใดที่ไม่สามารถสูงกว่า สามสิบสี่ สามสิบ กว่าตังค์ หรือ สามสิบสี่จุดเจ็ดศูนย์ อย่างเงี้ย มันยากมากเลยครับพี่ ที่ค่าเงินบาทจะวิ่งกลับไป สามสิบห้า แล้วมันยากมาก ถ้าทองคำแท่งจะวิ่งกลับไป สี่หมื่นสองพัน ถ้าบาทไม่ไปนะ ถึงได้เรียนเมื่อกี้ว่า มองในมุมไหนล่ะทองคำแท่ง ถ้ามองใน invest คือเก็บ เผื่อลูกเผื่อหลานเผื่อลืมอะไรก็แล้วแต่นะครับ คือไม่กำไรก็ไม่ขายหรอวะ เออเออถ้าใช้มุมนี้นะ ก็ถือเลย บาทเกินเมื่อไหร่อ่ะ บินไปไกลมากเลยนะ อันนี้คุยกันก่อน เพียงแต่ว่าในตอนนี้เราเข้าซื้อในปัจจุบันมันเสียเปรียบ จะไปได้เปรียบยังไงละบาท มันจะหลุด สามสิบสาม จะวิ่ง สามสิบสอง แล้วเนี่ย แล้วถ้าเกิดบาทหลุด สามสิบสาม โอกาส test แนวรับระดับ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ พูดเผื่อไว้ให้ เผื่อมีใครลงทุนผมไม่รู้นะ แต่แล้วสามารถลงได้ถึง สามสิบสองจุดสี่ศูนย์ ซึ่งมันเป็นไปได้ และต้องเรียนว่าถ้าค่าเงินบาทเป็นแบบนี้จริงๆ เราจะเสียเปรียบมากเลยครับพี่ สำหรับคนที่ลงทุนทองคำแท่ง ไม่ต้องทำอะไรอ่ะ พี่อยากไปเที่ยวไหนพี่ไปเที่ยวเลยครับ เพราะมันทำอะไรไม่ได้ แต่ถ้าสายแบบเป็น speculator นะ เป็นสายเก็งกำไร นั่งหน้าจอทั้งวัน อ่ะ อันเนี้ยว่ากันว่า ผ่านหรือเปล่าล่ะ ไอ้ตรงเนี้ยหกร้อยเนี่ย ถ้าผ่านไม่ได้เนี่ย ยุบเนี่ย ยุบให้เห็นเห็นเนี่ย สี่หมื่นสามร้อย ก็มีนะ บอกก่อน ถ้าเกิดหลุดต่ำกว่า พี่ก็ไปรอซื้อโซนล่างๆ สี่หมื่นหนึ่งร้อย กว่าบาท หรือเกือบหลุด สี่หมื่น อะไรเงี้ย ถ้าหลุด สี่หมื่น ลงไป สามหมื่นเก้าพัน ไม่ต้องถามผมนะพี่ พี่ action ได้เลยครับ คือซื้อยังไงก็โอกาสกำไรมันสูง พี่แต่ว่าซื้อปุ๊บ ซื้อเช้าเย็นจะกำไรเลย อันเนี้ย สายเร่งด่วนอย่างนี้ตอบไม่ได้นะ บอกเลย อ่ะ คราวนี้มาดูบาทที่มันแข็งค่ามันก็มีตัวแปรพี่ นี่ไง ดอลมันอ่อน อันนี้เป็น dollar index ปรับตัวขึ้นแล้วก็ถอย ปรับตัวขึ้นแล้วก็ถอย แต่ถอยชุดนี้ตีเส้นอะไรเช็ค ฟึบ เอาหลุดเว้ย หลุด พอหลุดเสร็จปุ๊บ เขาหล่นลงมาโซนรับเดิม พอเราวัดด้วย ฟิโบนัชชี ฟิโบนัชชีแบบ retracement สิ่งที่เราเจอก็คือแนวรับ หนึ่งร้อย และ เก้าสิบเก้า รับได้รับหนึ่งนะพี่ ถ้าหลุดต่ำกว่า หนึ่งร้อยสอง เนี่ย คือถ้าปรับตัวลงนี่ส่งผลบวกต่อ spot ทองอย่างเดียวนะครับ ยิ่งลงยิ่งส่งผลบวกนะครับ ประเด็นคือ เวลาที่เขาหลุด หนึ่งร้อยสอง test หนึ่งร้อย แล้วเนี่ย มันเป็นแนวรับสำคัญไงพี่ เวลาที่เขาจะเด้ง เรามาโฟกัสตรงนี้ดีกว่าว่ามันจะเด้งกลับขึ้นไปหรือเปล่า เขาเด้งพี่เห็นไหมเด้งขึ้นมาได้ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดห้า ไม่ผ่านเส้นสีขาวเส้นนี้เลย trend line ที่เราตีขึ้นมาไม่ผ่าน ถ้าไม่ผ่านโอกาสปรับตัวลงก็ยังสูงอยู่ ถ้าตราบใดยังไม่ผ่าน หนึ่งร้อยหนึ่งจุดแปดห้า หรือเข้า หนึ่งร้อยสอง จำง่ายๆ จุดต่ำเนี่ย ถ้ายังไม่กลับเข้ามาเนี่ย dollar index จะส่งผลทำให้บาทแข็งค่าไปเรื่อยๆครับ และจะส่งผลดีต่อ spot ทองด้วย เคลียร์นะครับ ค่าเงินบาทเนี่ยครับ ตัวแปรส่วนหนึ่งที่ทำให้ค่าเงินบาทบ้านเราแข็งค่า เพราะดอลลาร์ที่อ่อนค่าส่งผลให้รอบบ้านเรานะ แข็งเกือบหมด ยกเว้นบางประเทศนะ โอ้โห อ่อน หลับหูหลับตาอ่อนๆไปเลยเถิดนะครับ ไม่ไม่ระบุคงไม่ผิดนะ ไอ้อย่างนั้นมีปัญหา ไอ้อย่างเราเนี่ยไม่ได้เรียกว่ามีปัญหา มันจะมีปัญหาแค่เรื่องของคนที่ส่งออกนะครับ ถือว่ามันก็เจ็บพร้อมกันทั้งรอบบ้านนะพี่อ่ะว่าจะพูดเร็วๆอารัมภบทไปสักไกลเลยผม อันนี้เป็น เอ็ก เอ ยู ใน Time Frame Day พูดเน้นง่าย ทำการวัด Fibonacci แบบยืดครับ แบบยืดอยากจะรู้จังเลยว่า หลังจากที่ตีเส้น trend line เช็คไปแล้วเนี่ย ความสูงสัมผัสความสูงถัดไป ลากไปเลยครับปื๊ดจุดต่ำตรงนี้นะจุดต่ำเด้งขึ้นและถอยจุดต่ำไม่เกิดจุดต่ำใหม่ ไม่เกิด ปรับตัวขึ้นชนเส้น trend line ปึ๊บถอยตีเส้น trend line เช็ค ความสูงเกิด higher high ขึ้นแล้วก็ถอยจุดต่ำเกิด higher low อันนี้ basic เลยนะ ปรับตัวขึ้นเกินความสูงแบบนี้เรียกว่า up trend ครับ up trend คือมันจะขึ้นไปเรื่อยๆพี่เหมือนขึ้นบันไดขึ้นแล้วก็พักแล้วก็ขึ้นแล้วก็พัก พักตื้นพักลึกแค่นั้นนะเนี่ยก็พักน้อยๆ แล้วก็วิ่งขึ้นต่อ ความสูงเกิดความสูงมาตีเส้น trend line เช็คตามมาเลย ลองฝึกทำตามได้นะครับ อ้าว เบรกเว้ย นี่ ขึ้นมาชนแนวต้านระดับ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด แปดสิบเก้า นี่คือแท่งรายวันวันนี้ นี่เมื่อวาน ตอนนี้อยู่ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ เอา เจ็ดสิบสาม แล้วเหรอ ผมเห็น เจ็ดสิบสอง มาตั้งแต่เช้าแล้ว ประเด็นคือแล้วมันจะผ่านได้หรือเปล่าถ้าผ่านเส้นเนี้ย สองพันห้าร้อยแปดสิบเก้า ก็โอกาสขึ้นไปถึง สองพันหกร้อยยี่สิบหก เลยนะครับ สองพันหกร้อย แล้ว ถ้าเกิดมันจะเอามันเกินอยู่แล้วพี่นะครับ ประเด็นคือถ้าบทมันจะไม่ผ่านมันก็จะอารมณ์อย่างที่พี่เห็นนะ ไม่ผ่านก็ไม่ผ่านก็จะไม่ผ่านจะทำไม ความสูงระดับเส้น trend line เส้นนี้ถ้าเขายืนได้เขาจะวิ่งหาอีกเส้นเลยครับ แต่ถ้าเกิดตรงนี้มันไปไม่ได้พี่เห็นใช่ไหมขึ้น ถอยขึ้น ถอย จุดต่ำยก ขึ้นชุดนี้จากแท่งใหญ่ๆ แท่งเริ่มสั้น แสดงว่าการขึ้นไปเนี่ยมันจะต้องขึ้นไปพร้อม volume ครับ แล้วถ้าขึ้นไม่มี volume แล้วก็มันก็จะเหมือนเมื่อวาน เหมือนจะไปไปไม่ได้ จะไปไปไม่ได้อยู่นี้ ให้ความสำคัญกับแนวรับพูดสรุปเลยแล้วกัน สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ครับ โอ้ยลงจากเจ็ดสิบกว่าลงมายี่สิบเก้าเยอะเลยครับ กับมันเบรกจากอันนี้ไม่ใช่เหรอวันนั้น เบรก สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า สาม กับ สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แล้วก็วิ่งตาแตกเลย ยื้อจากบริเวณตอนที่ไม่หลุด สองพันห้าร้อย โอ้ยเมื่อวานพูดคลิปบ่ายพี่ไปดูคลิปบ่ายแล้วกันนะครับ ผมอธิบายไปเยอะแล้ว เขาก็ตั้งหลักจากโซนนี้พี่เห็นไหมแท่งเป็นเสาเลยอย่างเงี้ย จะไปต่อหรือตีออกข้างอันนี้ไม่รู้ รู้แต่ว่าคืนนี้มีประกาศอะไรที่สำคัญเนี่ย ถ้าถูกใจประชาชนนะครับ มันก็จะไปพร้อมวอลลุ่มเลย แต่ถ้าเกิดสร้างความผิดหวังให้กับคนหมู่มากนะ เตรียมตัวเจอเลย จะรู้เหรอ ข่าวแบบนี้ แต่ถ้าดูจากเทคนิคไม่สนข่าวไม่สนใครอธิบายอะไรไม่รู้ นี่เป็น uptrend แล้วเบรกเส้นโอกาสขึ้นต่อสูง ตัดเรื่องข่าวสารนะ ดูแค่นี้เลย เกิด higher high ไม่ใช่เหรอ จุดต่ำเกิด higher low นี่ เอานี้ uptrend นี่ uptrend ก็ขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วรู้ได้ไงว่ามันจะจบ ตรงนี้ต้าน วัดฟิโบนัชชีถึงจะเจอครับ เนี่ยต้าน ถ้าไม่ผ่านต้าน เนี่ยรับกว้างด้วย เพราะนี่คือ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า หลุดหรือเปล่า ถ้าหลุดก็รับถัดไปก็ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ แต่ถ้าไม่หลุด อันโอ้เจอนี่ก็กรี๊ดแล้วพี่เอ้ย จริงๆผมพูดภาพนี้จบเลยนะ แต่ให้ไว้เผื่อว่าใครต้องการเทรดสั้นอยากดูการเคลื่อนที่นะครับ อันนี้เป็น time frame หนึ่งชั่วโมง ทำการวัด Fibonacci แบบ projection หรือ expansion ต้องการวัดหาเป้าขึ้น การเคลื่อนที่ของเขาเป็นการขึ้น แล้วก็พักตัวน้อยๆ แล้วขึ้นต่อ แล้วก็พักตัวน้อยๆ จะขึ้นต่อไหมก็อยู่ที่จุดนี้ พอเราวัดด้วยสมการตัวเลขนี้สิ่งที่เราเห็นคือ อืม เขาชนนะ สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด ไม่ผ่านเลย ไม่ผ่านถอยหลุดแนวรับ ยื้อแนวรับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ตั้งนาน ไม่หลุด ไม่หลุดเด้ง ไม่หลุดเด้ง พอหลุดปุ๊บเข้าหาแนวรับสำคัญถัดไป อันนี้ผมทำให้พี่เนี่ยบ่ายๆเมื่อวานแล้ว สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด อันนี้เป็นแนวรับถัดไป ผมเห็นพี่ๆในกลุ่มยังแซวอยู่เลย หลุดลงมาเลยครับ ผมจะรอ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะ แต่พี่ฟังผมอยู่นะ ผมหมายถึงพี่นะครับ ยินดีด้วยครับ ก็เนี่ย ถ้าหลุด สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แนวรับถัดไปก็ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ประเด็นคือชุดนี้มีการปรับตัวขึ้นแล้วถอยแล้วขึ้นชุดนี้เกิดความสูงใหม่หรือเปล่า พูดอวยแล้วกัน แล้วถ้าเกินนะครับ อันนี้ สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า ถึง สองพันหกร้อยห้า อย่างน้อยนะ ถ้าเบรกนะ อย่างน้อยนะ เพราะมันมีข่าวสำคัญด้วย แล้วถ้าเกิดมันขึ้นแล้วมันไม่ผ่าน สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด แล้วน้อง อ๋อ งั้นง่ายเลย ไม่ผ่านใช่ไหม แนวรับก็ตรงนี้แหละ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ย ใครจะซื้อเพื่อวัดดวงขึ้นออกของไปแล้วอะไรเงี้ย แล้วแต่ชอบนะครับ ไม่บีบบังคับฝืนใจใครใดๆทั้งสิ้น แต่ถ้าตรงนี้ผ่านไม่ได้ จะมีแนวรับถัดไป สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เมื่อคืนเนี่ย และ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บริเวณฟิโบนัชชีทับซ้อนกับเส้นค่าเฉลี่ยตรงนี้ ตรงเนี้ยฟิโบนัชชีติดเส้นค่าเฉลี่ย อันนี้รับผ่านหรือเปล่า ผ่านกับที่เดิม ไม่ผ่านแถวนี้นี่คือ นี่คือไปยากอยู่นะ นี่คือสิ่งที่ผมเห็น ในมุมที่ผมดูผมเห็นแบบนี้ ชอบซื้อพี่ตัดสินใจซื้อเลย พี่จะเอาราคานี้ก็ได้ครับ ถ้าคนชอบซื้อ มีเชื่อเหอะ มีคนที่ฟังอยู่เนี่ย อุ้ย trend uptrend อย่างนี้น้องก๊อฟให้พี่ sell พี่ไม่กล้า พี่ซื้อแล้วกัน พี่เป็นคนชอบซื้อ มี มีคนกลุ่มหนึ่งเหมือนกัน โอ้ย คุณก๊อฟสูงขนาดนี้ ผมทำใจซื้อไม่ได้หรอก โคตรสูงเลย ดูสิความสูงถัดไปมันก็ไม่มี ผม sell ก่อนแล้วกัน เอาแล้วถ้าเกิดมันไปต่อล่ะพี่ ไม้นี่ผมยอมเจ็บอยู่แล้ว มีคนแบบนี้ เลือกเองเลย ชอบแบบไหนตอบไม่ได้ แต่ถ้ามองในมุมผมอะถ้าเกิดถอยลงมาไม่ลึกก็ผมมองว่าแนวโน้มไปต่อก็มี แต่ต้องผ่าน สองพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะ เพราะถ้าไม่ผ่าน การที่หล่นลงมาเทศถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เนี่ย ก็ถือมันมันเป็นการบอกอย่างหนึ่งแล้วว่า ก็ลองไปไม่ได้ดู ฉันลงมาเทสให้เห็นแล้วว่า มันไม่ควรจะหลุด ถ้ามันไม่หลุดโอกาสที่มันจะฝ่ามันจะสูงมากครับพี่ แต่ถ้าเกิดหลุดปุ๊บ พี่เลือกเลยครับ มาจากไหนนะเนี่ย มาจากแถวนี้เลยนะนะ ได้นะ บอกก่อน แถมมาพร้อมข่าวด้วย เลือก ผมเชื่อว่าพี่ๆเลือกกันอยู่แล้ว จบ เช้านี้เพียงเท่านี้ กะจะพูดสักสิบนาที เอาอีกแล้ว นานอีกแล้ว ขอขอบพระคุณพี่ๆห้อง วี พี ทุกๆท่านนะครับ และขอขอบพระคุณพี่ๆสมาชิกทุกท่านด้วย ขอบพระคุณทุกท่านที่ที่ชอบในผลงานนะครับ ขอบคุณที่ โอ้โห บางคนเม้นต์มา โอ้ น้องก๊อฟชอบจังเลย ไอ้มงคล สามสิบแปด ประการเลยเนี่ย มันเป็นความจริงพี่ โลกเรามันก็ประกอบไปด้วยเรื่องประมาณแบบนี้นะครับ อันนี้พูดจริงๆนะ การใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ อันนี้คุยกันเฉยๆนะ อย่าเปรียบเทียบอ่ะ อย่าเปรียบเทียบความสุขคนอื่นกับสิ่งที่เราเป็น บางทีผมไม่รู้แต่ละคนใช้ชีวิตแบบไหน แต่ผมเชื่อว่าการที่พี่ยังมีบ้านอยู่ มีคนรักของพี่ มีใครก็แล้วแต่ที่ห่วง มี มีเป้าหมาย ต้องมีเป้าหมายชีวิตด้วยนะ ไม่ใช่ใช้หมดไปวันๆนะ อันนี้โคตรเหนื่อยเลยนะ อย่าหาทำนะพี่ ผมว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นความสุขรอบตัวของทุกๆคนอยู่แล้ว ก็ใช้มัน อย่าไปอินกับการได้การเสียมากจนเกินไป ไอ้นี่มันแค่บริบทบทหนึ่งในการดำเนินชีวิตหรือเปล่า มันไม่ใช่ชีวิตทั้งชีวิต ที่จะต้องมาหมกมุ่นอยู่กับมัน มันจะได้ มันจะเสีย มัน มันจะ aggressive ตลอด มันไม่ใช่นะ บอกก่อน ที่ผมพูด ไม่ใช่ผมไม่ชอบเงิน ผมก็ชอบเงินเหมือนพี่ๆแหละครับ เพียงแต่ว่ามันเป็นฉากหนึ่งของการใช้ชีวิตหรือเปล่า บางทีเราดูสิ่งความสุขง่ายๆรอบตัวเราก็ได้นะ ถ้ามันมีความสุขอยู่แล้ว ผมว่าพี่โชคดีอยู่แล้วนะ จบแบบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ